คงจะรู้ แต่ครูไม่ใหญ่ อืม นี่ชูชูมืออย่างนี้นะ ก็แปลว่ากำลังต้องการให้ผู้มีบุญชูมือ ผู้มีบุญก็คือผู้ที่สั่งสมบุญ ด้วยตัวเอง แล้วก็ไปชวนคนอื่นเข้ามา ทำด้วย และงานนี้เนื่องจาก ด้วยการสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ ตั้งแต่ยังเป็นแผ่นดินแล้วก็เราเทฐานราก ในคำถาม ใครมาวันนั้นบ้าง สาธุ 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 โอ้ อ้าวนี่เห็นไหมจ๊ะ ไปอยู่ไหนกัน นี่ นี่ไง ไม่ว่าจะมีกระแสอะไรกันแล้วแต่นี่นะ ช่วงนั้นครูวิทยาก็ป่วยนะ ตอนนั้นเบาหวาน อ๋อแต่ขายังดี แต่ทีนี้ขามันเดี้ยงไป ก็ งานมีปัญหามีก็แก้ไป งานมีก็ทำไป บุญก็สร้างไป ธรรมะก็นั่งไป นี่ทำสี่อย่าง ไปพร้อมๆกัน เมื่อเรามาเกิดในโลกที่มีปัญหาเนี่ยมันก็หนีปัญหาไม่พ้นหรอก แต่สำคัญเรา อย่าไปทำตัวเป็นเจ้าเป็นผู้เป็นเจ้าปัญหาเป็นตัวปัญหา แต่ต้องคอยแก้ปัญหา ตัวของเราเอง แต่การแก้ปัญหาไม่ใช่เป็นการสร้างปัญหา เออนี่นะ แก้ให้ถูกหลักวิชา ที่พระเดชคุณหลวงปู่คุณยายอาจารย์ท่านได้อบรมสั่งสอนมานี่แหละ ก็ผ่านช่วงนั้นมา เนี่ยจ้ะ ก็เศรษฐกิจตกต่ำหมดแม่นอันเดียวกันแหละ แม่นอันเดียวกันอืม เป็นแต่เพียงว่า เราไม่ไปคำนึงถึงมัน เพราะก็ไม่ใช่ว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นทุกคน ก็ มันก็มี คนที่เจออย่างนั้นบ้าง บางคนกระทบแต่ไม่กระเทือน บางคนกระทบและกระเทือน แต่พวกเรา แม้กระทบก็ไม่กระเทือนอืม เพราะเราสร้างเขื่อนด้วยบุญกุศลที่เราสั่งสมมา นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาวะนั้นย้อนกลับมาใหม่ และเราก็กำลังจะเริ่มใหม่ แต่เป็นการเริ่มใหม่เพื่อปิด เจดีย์นั่นเพื่อ สถาปนา แต่ตอนนี้ปิดเจดีย์เนี่ย ใครจะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ในการปิดมหาธรรมกายเจดีย์ชูมือกันหน่อยนี่ใจสู้หรือเปล่า